เวลานี้ที่เป็นสุข Trip and Trick ในการทำสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน
การเกิดขึ้นของผู้รู้ ทำให้สิ่งที่ถูกรู้ แยกออกจากตัวของผู้รู้ มีผู้รู้มีสิ่งที่ถูกรู้ วิธีนี้ เป็นขั้นเริ่มต้นของการรู้จักองค์ประกอบของชีวิต คือรู้จักว่าชีวิตนั้น มีกายกับมีใจ หรือภาษาพระเรียกว่ามีรูปกับมีนาม วิธีการ ทำให้ผู้รู้ ชัดเจนขึ้น ตั้งมั่นขึ้น ยาวนานขึ้น โดดเด่นขึ้น จนแยก ออกจากสิ่งที่ถูกรู้ได้ หากเราลองเอาความรู้สึก ถึงร่างกาย ให้นานพอ ไม่ว่าจะกำลังนั่งอยู่ เดินอยู่ ยืนอยู่ เพียงแค่รู้สึกเบาๆ รู้สึกทั่วๆ รู้สึกอย่างซื่อๆ ไม่ต้องไปคิด แค่รู้สึก มีการเคลื่อนไหว ลมหายใจ ที่เข้าออก ท้องที่ค่อยๆขยับ ขึ้นลง รู้สึกเบาๆ ถึงความเคลื่อนไหว รู้สึกทั่วๆ ถึงร่างกาย รู้สึกให้นานพอ ให้บ่อยพอ 1 นาที เป็น 3 นาที เป็น 5 นาที เป็น 10 นาที เช้าก็ลองดู เที่ยงก็ลองใหม่ เย็นก็ดูอีก ก่อนนอน ก็ลองดูอีก อยู่มาวันหนึ่ง ก็จะเริ่มรู้สึก ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่เรานี่นา เห็นร่างกายเป็นแต่เพียงสิ่งที่ถูกรู้ถูกดู มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นผู้รู้ผู้ดู เห็นสภาพอันบีบคั้น ของร่างกาย เดี๋ยวร่างกายปวด ปวดขาต้องขยับขา ปวดเอวต้องเอนหลังสักหน่อย ปวดไหล่ ต้องหมุนคอสักนิด เป็นสภาพอันบีบคั้น เดี๋ยวขยับอีกแล้ว เห็นสภาพอันคงอยู่ไม่ได้ หิวแล้วก็ต้องกิน หายใจเข้า สักพักต้องหายใจออก ต้องกินน้ำ เติมน้ำเข้ามา เสร็จแล้วก็ต้องไปฉี่ออก เวลานอนหลับ ไม่ได้รับรู้ร่างกาย พอตื่นขึ้นมารับรู้ใหม่ ก็เหมือนกับว่า ร่างกายมันเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน จะว่ามันเหมือนเดิมก็ไม่เหมือนซะทีเดียว จะว่ามันต่างจากเดิม ก็ไม่ใช่ซะทีเดียว นอนหลับไม่รับรู้ ตื่นมามารู้สึกอีกครั้ง แบบนี้วนไปเรื่อยๆ เห็นการเกิดเห็นการดับ ของการเคลื่อนไหวทุกขณะ เห็นความปวดในร่างกาย ว่าไหล่ที่มันปวด เราก็รู้อยู่ส่วนหนึ่ง ไหล่ที่ปวดก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง เห็นเวลาปวดขา ผู้รู้ก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง ขาที่ปวดก็อยู่อีกส่วนหนึ่ง เป็นร่างกายมันปวด เราไม่ได้ปวด เห็นองค์ประกอบที่แยกออก มีทั้งดิน ทั้งน้ำ ทั้งลม ทั้งไฟ ไม่ได้เป็นก้อนทึบ หายใจ ลม ก็เข้าไปในปอด หายใจเข้าหายใจออก ไม่เคยหยุด ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีลมหายใจเข้าและออก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นเพื่อนอยู่เสมอ เวลาลมหายใจออก ถ้าหายใจออกนานพอ อุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้นนิดนึงกว่าตอนที่หายใจเข้า เห็นร่างกายกระหาย เห็นร่างกายกินน้ำ เห็นรู้สึกถึงน้ำที่ไหลลงไปในกระเพาะ น้ำอยู่ในกระเพาะ เสร็จแล้วก็หายไป ถ้าเป็นน้ำเย็น ก็รู้สึกถึงความเย็นที่อยู่ในกระเพาะ และกระจายออกไป ตามส่วนต่างๆ ความเย็นเมื่อกระจายออกไป ผิวหนังก็มีขนลุกขึ้นมาเอง เวลากินน้ำอุ่นก็เหมือนกัน พอความอุ่นกระจายออกไป ร่างกายก็รู้สึกร้อนขึ้นมานิดนึง บางทีก็มีเหงื่อไหลออกมาด้วย เวลาเดินก็เห็นสภาพ แข็งอ่อน มีการคู้มีการเหยียด มีการเปลี่ยนแปลง เกิดดับอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นขั้นแรก ของการเกิดขึ้นของผู้รู้ ทำให้เกิดสิ่งที่ถูกรู้ แยกออกจากตัวผู้รู้ วิธีนี้เป็นขั้นเริ่มต้นของการรู้จักองค์ประกอบของชีวิต ที่มีกายกับใจ มีรูปกับนาม หรือก็คือขันธ์ห้า เป็นการเริ่มต้นของการรู้จักว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา
ร่วมสร้างสรรค์สังคมกับวัดพระบาทน้ำพุกดดอกจัน 494333 โทรออกครั้งละ 15 บาท ได้ทุกที่ทุกเวลา